ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยนะคะในเรื่องของการงานหรือกิจการมีเรื่องให้คิดมากมีความไม่แน่ใจมีความลังเลใจอยู่และที่สำคัญนะคะใครที่คิดจะเปลี่ยนงานถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะในการมองหาลู่ทางใหม่แต่ถ้าคิดจะเปลี่ยนการทำธุรกิจขอให้รอไปก่อนหลังสิ้นปีจะมีจังหวะที่ดีค่ะด้านการเงินผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างเหนื่อยนะคะเพราะว่าอาจจะรับซ้ายจ่ายขวามีรายจ่ายที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองความรักนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ถือว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นยังสามารถสื่อสารกันได้ดีอยู่และที่สำคัญก็ยังเอื้อเฟื้อนะคะแบ่งปันความคิดไอเดียนะคะและสิ่งที่มีกับคนรักได้อยู่ค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยระวังนะคะสิ่งที่คาดหวังอาจจะมีการเลื่อนบางท่านเนี่ยจะได้เริ่มงานใหม่ละอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนอยู่บางท่านจะได้จับเงินก้อนละหลักหมื่นหลักแสนก็อาจจะมีโอกาสที่จะเงินเหล่านั้นอาจจะเลื่อนออกไปบางท่านทำธุรกิจอยู่ลงทุนนะคะหุ้นส่วนหรือคนที่เราทำด้วยก็อาจจะเปลี่ยนใจกระทันหันมีเรื่องไม่แน่นอนเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นใครที่อยากมีแฟนสุขสมหวังแน่นอนจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยช่วงนี้นะคะสายมูค่ะเข้าวัดทำบุญบ่อยเป็นพิเศษและที่สำคัญด้านการเงินนะคะหรือการงานเนี่ยผู้ที่เกิดวันอังคารต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สติเท่านั้นที่จะผ่านไปได้บางคนเจอใส่ร้ายบางคนเจอเบียดเบียนบางคนเจอนะคะอิจฉาริษยาทำอะไรก็ไม่ถูกใจถูกชะตากับใครก็ต้องอาศัยความนิ่ง สตินะคะสยบความเคลื่อนไหวต่างๆการเงินยังล่าช้าค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่ามีไม่ได้นะการเงินมีได้ค่ะแต่ค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะความรักต้องบอกเลยไม่เงียบเหงาค่ะคนโสดมีคนเข้ามาคุยด้วยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักก็ดูจะตื่นเต้นดีค่ะช่วงนี้นะคะผัดกันงอนไปงอนมาสนุกดีและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องของการงาน แก่งานแล้วแก่งานอีกนะคะ การงานยังไม่ได้นะคะ เป็นที่ต้องการหรือเป็นที่พอใจตัวคุณนะ คนอื่นเขาโอเคแล้วแหละแต่ผู้ที่เกิดวันพุธอาจจะเป็นคนที่มีความคาดหวังสูง การงานก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ และสำหรับในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาค่ะ แต่อาจจะหมุนเวียนเนี่ยคล่องตัวเยอะไปนิดนึง อาจจะเก็บไม่ค่อยได้มีแผนในเรื่องของการใช้เงินระยะยาว ความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้อย่าจับผิดคนรักเยอะนะคะทำใจให้สบายนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยนะคะ ในเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามจะมาเกื้อหนุนนะคะ ในเรื่องของการงานให้กับผู้ที่เกิดในวันพฤหัส ดังนั้นถ้าอยากได้งานดีอยากทำธุรกิจคล่องไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพศตรงข้ามของคุณจะดีค่ะ การเงินถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการหาเงินและที่สำคัญนะคะ อาจจะมีโชคนะคะ มีลาภปากเข้ามาด้วย ความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเรื่องน้อยใจและไม่เข้าใจกันบ้างค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัส ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยเรื่องของการงานยังมีความวุ่นวายอยู่นะคะ และที่สำคัญส่วนใหญ่จะวุ่นวายนะคะ เกี่ยวข้องกับคนทำงานด้านเอกสารทางการเงิน หากคุณทำบัญชีการตลาดนะคะ หรือในเรื่องของตัวเลขอาจจะมีปัญหาได้ แต่อันนี้คนละส่วนกับเงินส่วนตัวนะคะ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยในเรื่องของเงินส่วนตัวยังบริหารจัดการได้ดีอยู่ค่ะความรักนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ความรักที่เกี่ยวข้องนะคะ กับในเรื่องของคน3คน ความรักนะคะ เกี่ยวข้องกับเพศเดียวกัน อาจจะมีปัญหามีเรื่องให้นะคะ ต้องจัดการและที่สำคัญ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับพวกฟรีแลนซ์ต่างๆค่อนข้างที่จะนะคะชัดเจนและนำพาโอกาสทางการเงินมาให้แต่งานประจำเนี่ยอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะหรือมีภาระระยะยาวได้นะคะการเงินของผู้ที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงมือค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นทำใจให้สบายนะคะและสำหรับในเรื่องของความรักค่ะคนรักเก่ามีโอกาสที่จะกลับมานะคะของง้อขอคืนดีค่ะส่วนคนรักปัจจุบันนะคะในช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปหรืออาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง7วัน